ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับช่องมะพร้าวน่ารักนะครับทุกคนแต่ว่าหลังจากที่พวกเรานั้นเล่น Doors for Two แล้วไปตายด่านโฮงโง่ๆโดยที่ ผมไม่รู้เลยว่าต้องไปทางไหนนะก็เลยตายอย่างนี้นะทุกคนก็อย่าถือสาผมเลยเพราะว่า เพิ่งเคยเห็นด่านโฮด่านเนี้ย
เพิ่งเคยปะ
ไม่เคยเห็นเลยอะคือแบบ เพิ่งเคยเห็นด่านโฮด่านนั้นคือผมเล่นแล้วครั้งนึงแต่ว่า ก็เห็นด่านนั่นน่ะมันไม่ใช่ด่านเก่าอะด่านใหม่อะ ด่านเก่าแบบ โอ้โห อย่างง่ายด่านใหม่อย่างยากโอ้โห งั้นเริ่มเกมกันเลย <coughs> จะสร้างบ้านไหนดี จะสร้างบ้านตรงไหนดีทุกคน ไป ตรงนู้นแล้วกันนะ ฮะ
บ้านเขาอยู่นั้นนะ
ตรงนั้น อือฮึ เราเลือกกันเลย
เลือกหญิงใช่ไหม
ผมบอกเลยผมเดาพลังที่โหดที่สุด เท่าที่มันจะมีมาเลยนะ
พลังหางของเขา
ว่า
เขาจะขี้มา
งั้นผมว่าผมจะเอาพลังไฟแล้วกันพลังที่ ไม่ไก่ นะ
พลังไฟอยู่นี่นะ นี่
ไม่ใช่ อันนี้พลังไฟ
ไม่ใช่
มันคือพลังไฟแล้วระเบิดมาแปลงผิดจะแป๊บ blast ที่แปลว่าระเบิดเหรอไม่รู้นะ ฮูรัน ไอ้ว่าจะบอก มางั้นเราก็ฟาร์มกันเลยนะ ก็ได้เงินประมาณนึงแล้วก็ สร้างบ้าน เอาเก็บเงิน ก่อน150 โอ้ แป๊บ ใจเย็นใจเย็น 5แต่มันเดี๋ยวผมจะลดเสียงเพื่อให้เสียงผมนั้นเข้าไปได้ง่ายขึ้น เพราะว่า มันจะไม่ดีเสียงผม นะ ก็คือ เราก็แค่ฟาร์มไป ผมเคยเล่นจนครบพลังแล้วนะทุกคนแต่ว่าก็ หลังคายังไม่ได้สร้างเลยอ่ะ ก็ไอ้ยะเร็วเร็วเร็วอันนี้เราใช้เท่าไหร่ 1,500 1,500โอเค 1,500 1,500เราจะเอาเลเซอร์ก่อนเอาเลเซอร์ก่อนแล้วกัน มา ก็ผมเล่นในโทรศัพท์กากๆนั่นทุกคนก็เลยแหลกก็ขอโทษด้วยทุกคน ผมเปลี่ยนหน้าปกช่องใหม่แล้วนะจากที่เป็นไอ้มะพร้าวตรงเนี้ยนี่เป็นหน้าต่างเนาะทางผมอะเปลี่ยนเป็น มะพร้าวสุดหล่อเท่โอคารุนนะ อย่ามาหาความเบียวผมนะผมไม่ได้เบียวนะ แต่ผมก็วาดรูปเหมือนกันแหละ ให้ช่องมันดูเท่ๆนะ เดี๋ยวทุกคลิปผมจะอัดแบบมีเสียงนะ ฮะ แล้วไงต่อแล้วไงต่อแล้วไงต่อฮะ อือฮึ ตอนนี้กี่เฟรมยังไม่รู้ ก็เราจะมองไม่เห็น เป็นนะ เปิดก็แป๊บ3อันนี้3พอได้ เป็น5เลยดีไหม5 5 5เอ้ยนี่มันเสียง เทสเค ปรับเสียงแทน นะเอากราฟิก5แล้วกันจะได้มองเห็นทุกทั่วทุกมุม ไม่รู้ว่ากราฟิกของดีว่ากราฟิกของก็ดีนะมองเห็นทุกมุมเลย แต่มันก็จะแหลกขึ้น เท่า เดี๋ยวผมจะเอาอีกรหัสหนึ่งมานะก็คือเพื่อน มันไป ไอ้นี่มาไประเบิดส้วมมานะทุกคน เดี๋ยวมันจะมาแล้วรอมาหนึ่ง มาแล้วมาแล้วเองนะนี่อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก มันกระโดดมาได้เห็นไหมนี่มาแล้วมาแล้วเห็นไหม รหัสหลงมุมนะก็คือของเพื่อนนั่นแหละก็คือเพื่อนเป็นรหัสนี้รหัสมี Robux แต่ผมไม่มีไง คนไม่มีก็เงียบเลยนะ หัวรัน ไอ้มีเรื่องจะบอก ว่าจะ อ่ะซื้อได้วันหนึ่งว่าจะ ว่าฮะว่าไทย โอ้ เกินหลังเกิน เราก็ อย่าไปอำนวยความสะดวกมากนะก็อันนี้รหัสน้องแม่ เป็นผู้เชี่ยวชาญวีก็คือผู้เชี่ยวชาญ5หรือว่า ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมันก็จะสื่อถึงว่าเราเล่นไปกี่รอบแล้วนะทุกคนเราเล่นไปกี่รอบ ซื้ออุดไปอาวุธที่หนึ่งบอลไฟ เราใช้ดิ ใช้ไป เราใช้ไหน โคตรเท่โคตรปัง อย่างจัง สังหารโคตรเท่โคตรปังอย่างจังสังหารนะทุกคน
เฮ้ยอ้าวมาตอนไหนนะ
เอามาเองอะ
ผมมาวาดใครครับเนี่ยอุ้ยพลังจีนนะครับ มานอนมาฟันคันดานะครับ
งยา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  แมวระบัก มันจะไล่ฟันผมแล้วนะ มันก็ เอ้าสมน้ำหน้า ใคร บ้านกู ขอให้พอพานมึงตาย นะ เฮ้ย วะกูยิงเองดีกว่า มา สร้างหลังคาบ้าน บ้านไม่ได้ ใช่ไหม โอ้ย ตอนนี้ผมก็จะเอสเคปเลยนะเดี๋ยวผมจะตัด ตอนนี้ผมก็รอมาสักพักหนึ่งเลยแหละ ผมตัดไงมันก็เลยดูว่ามันสั้น ดูเงินดิ 5,860 จะซื้ออะไรระหว่างบันไดบ้านกับข้างหลังเงินผมซื้อเงิน ต่อไป 5,000 เดี๋ยวให้นั่งดูวิวแล้วกันนะ ตอนนี้ผมก็รอมา ใครเนี่ย <laughs> เองนะเนี่ย เองนะเอ้ยอย่าเปิด ไอ้3,000นะ มี2,000กลับมาแล้ว ไป ผมวะ เจอกู มาดูวิวต่อเลย ก็นาทีแล้วโอ้ยไวแท้ แล้วเนี่ยผมก็ลอยนะก็ไม่ได้สักพักเลยแหละก็ได้1,000ไอ้กูล่าง ชัดชัดได้ไงนะครับมาได้ไงเนี่ย ไอ้โง่ มาไม่ไปโง่โง่กรู้ใคร มึงไง
ห้ามหา
ใช่กูรู้เลยพลังสีเหลืองนั้นแน่นอน
มันก็มีข้างบนอยู่
เหรอ ใช่นะโว้ย ยิงเพื่อ ยิงหาพี่ ใช่ไหม ใครมันไม่รู้ เดี๋ยวมึงเจอพลังยักษ์เขียวแน่เจอพลังเดอะฮัก
ก็เข้ามาสิไม่ได้กลัว
อ้าวเหรอ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะไอ้ทุกคนพระเจ้าเสกเงินมาให้ ดูดิ3,000ใครเข้าบ้านมาวะ เห็นเงาแวบๆทุกคนเห็นไหม เฮ้ย เก็บเงินดีกว่า แม่ เย้ เสกเงินให้ผมหน่อยขอสัก10,000นะ ขอสัก10,000นะครับ นะครับ ขอใช้ได้แค่นี้เลยเจ้าหนู เฮ้ยพระเจ้าเหรอครับ ใช่แล้ว ข้าคือพระเจ้า และข้าเสียเงินให้เจ้าได้แค่นี้ โอ้ยนะครับ3,000นะครับ ใช่แล้ว ขอโทษด้วยนะ ข้ามีเงิน3,000ครับครับแล้วข้าหมดตัวแล้วด้วย เออ ก็บายบาย อุ้ยพระเจ้าก็ใจดีอ่ะ เอ้ย ข้าลืมบอกไป ว่า ก็ โว้ย เอาไป ทำเอาไปเชื่อเนี่ยอ๋อ เหรอ เฮ้ย อะไรวะยิงหาพี่เหรอเนี่ย โอ้โห
ไปเถอะ เฮ้ยสวย
ไม่ ไอเช็ดเค เฮ้ยแล้วเข้าบ้านกันทำไมกันเนี่ยเฮ้ยเยอะแยะจังเฮ้ย
มันไม่ได้เข้าบ้านมัน
ไอ้นี่ก็ไอตัว โอ้ยหยุดนะ หยุดสักทีได้ไหม เออ หยุดสักทีดิ หยุดสักทีดิอย่าเที่ยวบ้านตัวเองนะเว้ย อย่า ไม่ใช่บ้านมันง่ายนี่ แหลกเว้ย 18,000ตอนนี้เรามี13,000โอ้โหพายุ แต่ก็อย่าถูกนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะให้ฟังพายุ เห็นไหมพายุมาทุกคน พายุมาครับ พายุมาครับทุกคน43 นาทีแล้ว มันมีต่อพาสอง นะ